อะไร
ไม่ชนะที่ออกกำลังกาย
ชนะทำทำไม
เขาไปชมรมเขาออกกำลังกาย แพ้ใคร
ไป
ไม่ได้
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วแต่รักใจ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ออกไปเลยออกไปเลย
เอาจักไม่ไหวแล้วครับ
เออมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยออกไปเลย
จักไม่ไหว
โอ้ออกไปเลยออกไปเลย มึงออกไปเลย
ไปต่อยี่สิบเอ็ด
ไปเดียวโอ้ออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
โอ้โหสามพี่ไม่ไหว
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยพี่ป๋องออกไปเลยพี่อย่ามาฝืน
ยี่สิบเจ็ด
ออกไปเลย
ไอ้เนี่ยตูด
พี่พี่พี่ออกไปเลยพี่ออกไปเลยพี่ผมรู้พี่ออกไปเลยหนูหนูออกไปเลยหนูโอ้หนูออกไปเลยหนูออกไปเลยหนูออกไปเลย โอ้ออกไปเลย